สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่หลักสูตร Basic Geospatial with QGIS นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บทที่ สอง ตอนที่ สอง นะครับ ก็จะเป็นเรื่องการนำข้อมูลเข้าไปใน QGIS เบื้องต้นนะครับ แล้วตัวโปรแกรม QGIS เองนะครับ สามารถรองรับการใช้งานร่วมกับไฟล์ได้หลายประเภทนะครับ แต่ไฟล์ที่เราจะพบได้บ่อย ผมขออนุญาตยกตัวอย่างมาสัก หก ประเภทแล้วกันนะครับ อันดับแรกคือ Shape File นะครับ ซึ่งใน Shape File เนี่ยจะเป็นกลุ่มไฟล์ที่ประกอบด้วยไฟล์หลายอย่าง ดังนั้นเวลาคุณ Copy Shape File มาหรือดาวน์โหลดมานะครับ มันต้องอยู่รวมกันในที่เดียวหมดถึงจะใช้งานได้นะครับ ไฟล์ประเภทที่ สอง Geo Package Geo Package นะครับ ก็คือเปรียบเสมือน Shape File นี่แหละ เพียงแค่ว่ามันถูกรวมเป็นไฟล์เดียวกัน แล้วก็เป็นไฟล์อีก format หนึ่งที่เข้าใจว่าเป็นเป็น Open Source นะครับ สาม GeoJSON นะครับ ก็เป็นลักษณะไฟล์ JSON ที่เหมือนนักพัฒนาใช้กัน แต่ว่าจะมีการเก็บข้อมูลคุณลักษณะทางภูมิศาสตร์ไว้นะครับ ข้อ สี่ เค เอ็ม แอล นะครับ ถ้าใครเคยใช้พวก Google Earth นะครับ ก็จะรู้ว่าไฟล์ประเภทนี้ก็สามารถนำข้อมูลจาก Google Earth นะครับ เข้ามาใน QGIS ได้นะครับไฟล์ลำดับที่ ห้า อันนี้พบได้บ่อยเป็นไฟล์ .csv นะครับ หรือไฟล์ตารางข้อมูลนี่แหละ ก็จะมีพวกข้อมูลต่างๆ โดยเฉพาะระบบพิกัดเก็บไว้นะครับ ส่วนมากก็อาจจะเป็นไฟล์จุดที่มีพวก latitude longitude เก็บไว้นะครับ อันดับที่ หก เป็นไฟล์ภาพนะครับ ก็คือเป็นไฟล์ภาพเช่นภาพถ่ายดาวเทียม หรือว่าข้อมูลสำรวจต่างๆ ที่มีระบบพิกัดติดมาด้วยนะครับ อันนี้เป็นไฟล์แบบย่อยๆ ที่เราน่าจะพบได้บ่อยเวลาเราทำแผนที่ด้วย QGIS นะครับโอเคครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดไฟล์การเรียนการสอนประจำตอนนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูว่าไฟล์มันมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ มันจะมีไฟล์ที่ชื่อว่า district dot gpkg นะครับ อันนี้เป็นไฟล์ขอบเขตในพื้นที่ที่เราศึกษานะครับ ไฟล์ bma underscore school นะครับ gpkg ก็คือเป็นไฟล์ geo package เหมือนกันนะครับ ที่ผมแนะนำไปตอนต้นแล้วนะครับ อันดับต่อไปมันจะมีไฟล์ที่ชื่อว่า bkk osm นะครับ สังเกตไหมครับว่ามันจะมีหลายไฟล์ ไฟล์พวกนี้เป็นองค์ประกอบของ shape file นะครับ เวลา copy ไปไหนก็จะต้อง copy ไปให้หมดนะครับ ส่วนอีกไฟล์หนึ่งเป็นไฟล์ .csv ก็เป็นข้อมูลตารางทั่วไปตามที่เราทราบนะครับ ต่อไปเรากลับมาที่หน้าจอโปรแกรม QGIS ของเรานะครับ ในการนำเข้าไฟล์นะครับ ให้เราไปที่มุมซ้ายบนนะครับ ในสัญลักษณ์ที่เป็นเหมือนรูปกระดาษสีหลาย ๆ อันนะครับ แล้วก็กดก็จะเด้งหน้าต่างมานะครับ ในหน้าต่างนี้นะครับ เราสามารถเลือกประเภทของไฟล์ที่เราจะนำเข้าทางซ้ายมือได้ตั้งแต่ไฟล์ Vector Layer เนาะที่เราที่ผมสอนไปในบทแรกไฟล์ Raster Layer นะครับ รวมถึงไฟล์ จี พี เอส ประเภทอื่น รวมไปถึงพวกฐานข้อมูลด้วยก็คือ QGIS ก็มีศักยศักยภาพพอที่จะรองรับไฟล์ประเภทต่างๆนะครับ วันนี้เราจะลองนำเข้า Vector Layer กันก่อนนะครับ ให้เราไปที่ Vector Layer นะครับ จากนั้นนะครับตรง source ที่เรียกว่าที่เขียนว่า vector dataset ให้เรากดเครื่องหมายกดรูปจุดนะครับ แล้วก็จะเด้งหน้าต่างมานะครับ จากนั้นให้เราไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์ไว้นะครับ โอเค ของผมจะอยู่ใน Data นะครับ อันดับแรกเราจะนำเข้าไฟล์ที่เป็นไฟล์ .geopackage ก่อนนะครับ ก็คือไฟล์ที่ชื่อว่า district กับไฟล์ที่ชื่อว่า บี เอ็ม เอ school นะครับ เราสามารถกด Shift ค้างไว้แล้วเลือกพร้อมกัน สอง อันก็ได้นะครับ เพื่อกด open จากนั้นกด add นะครับ โอเค เราก็จะเห็นไฟล์ขอบเขตขึ้นมาแล้ว แต่ว่าไฟล์โรงเรียนเนี่ยมันอยู่ด้านล่างเนาะ ผมก็ลากมันขึ้นมาในแถบ Layer ให้แสดงผล โอเค อันดับต่อไปเราจะลองเปิดไฟล์ที่เป็น shape file นะครับ กดไปที่ Vector Layer เหมือนเดิมนะครับ กดที่ Source Vector Dataset กดเครื่องหมายรูปรูปไข่ปลาสามจุดนะครับ จากนั้นเรามองหาไฟล์ที่นามสกุล .shp นะครับ เราเลือกเป็นไฟล์เดียวก็ได้ ในในกลุ่มของ shape file เราเลือกแค่ไฟล์นี้ กด Open ขึ้นมา กด Add เหมือนเดิม โอเค ตอนนี้เราก็ได้ข้อมูลเส้นถนนขึ้นมาแล้วนะครับ อันดับต่อไปนะครับ เราจะลองนำเข้าไฟล์ข้อมูลตารางนะครับ ไฟล์ข้อมูลตารางให้เราไปที่มุมซ้ายบนเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนจากการเลือก Vector Layer นะครับ เป็นมาเลือกที่ Delimit Text นะครับ จากนั้นมุมขวาบนให้เราเลือกไฟล์ตาราง จะเป็นไฟล์ .csv ที่ผมเตรียมไว้ให้นะครับ กดเลือกแล้วกด Open นะครับ ตรงนี้มันก็จะเด้งมานะครับว่าเอ้ยไฟล์ข้อมูลตารางของเรามันมีคอลัมน์อะไรบ้างก็เป็นข้อมูลให้เราดูนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเวลาเรานำเข้าไฟล์ตารางนะครับ หากไฟล์นั้นเป็นไฟล์ที่มีระบบพิกัด เป็นระบบที่อาจจะเป็น latitude หรือ longitude นะครับ ให้เราเลือก x field นะครับ ตรงนี้ ให้เราเลือกขอขอขอย้อนกลับไปนิดนึงครับ ปกติบางครั้งตรง geometry definition นะครับ มันจะเลือกอันอื่นอยู่ ให้เรากดมาที่ point coordinate ในในกรณีที่ว่าไฟล์ตารางนั้นนะมันมีพวกข้อมูลเป็นจุดพิกัดจากการสำรวจอยู่นะครับ x field ให้เราเลือกเป็น longitude นะครับ y field ให้เราเลือกเป็น latitude นะครับ ระบบพิกัดเป็น สี่สามสองหก เนาะ เป็นระบบ latitude longitude ที่ผมเคยสอนไป ถ้าในกรณีที่ไฟล์ไม่มีระบบพิกัดนะครับ ให้เราไปเลือกคำว่า no geometry แทน ก็เหมือนแค่เปิดไฟล์เอกสารขึ้นมาเฉยๆ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าตอนหลังมันทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้ผมจะระบุพิกัดมันก่อนนะครับ กด add เข้ามา โอเค add เข้ามา เป็นไฟล์ที่ชื่อว่า บี เค เค community นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนสีจะได้มองเห็นชัดเจนกันขึ้นหน่อย โอเค ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ข้อควรทราบเวลาเราเอาไฟล์ ซี เอส วี เข้ามานะครับ เราควรจะส่งออกมันนะครับ ให้เป็นไฟล์ GeoPackage หรือไฟล์ Shapefile เก็บไว้นะครับ เพราะว่าบางทีไฟล์ ซี เอส วี มันเอาไปทำอะไรต่อยากนิดนึงนะครับ เราไปที่เราคลิกขวานะครับที่ บี เค เค Community ซึ่งเรานำเข้ามาจากไฟล์ตารางใช่ไหมครับ ไปที่ Export นะครับ แล้วก็ Save Feature As นะครับ ตรงนี้เราเลือกได้ว่าเราจะเซฟเป็น GeoPackage จะเซฟเป็นเอ่อ Shapefile นะครับ ก็คือเลือกได้หลายแบบเลย แต่เราครั้งนี้ผมจะเลือกเป็น GeoPackage ก่อนละกันนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า บี เค เค ขีด Community เหมือนเดิมนะครับ นี่คือการส่งออกไฟล์นะครับ จากนั้นพิกัดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนพิกัดเป็น ยู ที เอ็ม Zone สี่สิบเจ็ด เอ็น แล้วกันจะได้เหมือนกับคนอื่นนะครับ แล้วกดด้านล่างมันจะมีให้เราติ๊กถูกว่าถ้าเราส่งออกไฟล์ไปแล้วอ่ะให้เพิ่มไฟล์อันนั้นเข้ามาในพื้นที่การทำงานของเราเลยหรือเปล่านะครับ ผมก็จะติ๊กไว้ กดโอเค โอเค ตอนนี้ไฟล์ส่งออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ผมจะปิดอันที่เป็นตารางอันเดิมเนาะ ผมก็เอามันออกไป โอเค เพียงเท่านี้นะครับ ก็คือคุณก็จะได้พวกไฟล์ต่างๆ เช่นไฟล์ GeoPackage Shapefile หรือไฟล์ตารางเข้ามาในพื้นที่การทำงานแล้วนะครับ หลังจากดาวน์โหลดไฟล์เรียบร้อยแล้ว เราควรจะเซฟไว้นะครับ ให้เราไปที่มุมซ้ายบนนะครับ รูป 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 รูปดิสนะครับ แล้วก็กด Save Project ไว้ ในกรณีที่เราเซฟโปรเจกต์ครั้งแรก มันจะเด้งว่าให้เราเลือกที่เซฟนะครับ ก็เลือกตามที่ต้องการไปนะครับ ของผมเคยเลือกไปแล้วก็กดเซฟอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปเวลาเปิดโปรเจกต์มาไฟล์เหล่านี้ก็จะเปิดไว้ รอเราให้พร้อมสำหรับการทำงานแล้วครับ